ในช่วงปลายปีแบบนี้เราจะมีการประมวลข่าวเด่นในรอบปีให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
ครับ
เราประมวลมาทั้งหมดสิบข่าวเด่นนะครับที่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยควรจะรู้เอาไว้นี่ความเคลื่อนไหวใหญ่ๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ขอนำเสนอห้าข่าวเด่นก่อนเอาอันดับที่สิบย้อนขึ้นมาเรื่อยๆถึงอันดับที่หกก่อนนะครับให้คุณผู้ชมได้จับตามองครับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมครับ
อันดับสิบ อิทธิพลพายุสามลูกหวั่นซ้ำรอยน้ำท่วมใหญ่ ห้าสี่ อิทธิพลพายุโซนร้อนติ้นหมู่ ยี่สิบสาม กันยายนทุกภาคของไทยเกิดฝนตกหนัก ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านหลายคนตั้งรับไม่ทัน ถูกน้ำท่วมข้าวของเสียหาย ระยะเวลาราวสองสัปดาห์ เตียนหมู่สร้างคราบน้ำตาให้คนไทย สามสิบสาม จังหวัด ชาวบ้าน สามแสน กว่าครัวเรือนได้รับผลกระทบ มีผู้เสียชีวิต สิบสี่ รายในปีนี้คนไทยยังเผชิญกับพายุอีกสองลูก ทั้งไลออนล็อกและคมปาซุ หลายพื้นที่ถูกน้ำท่วมเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ในจังหวัดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำท่วมขังเป็นแรมเดือน จนชาวบ้านผวา ว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่ซ้ำรอยปี ห้าสี่ เพราะพื้นที่ตอนบนฝนก็ยังตก แต่สุดท้ายฤดูฝนปีนี้ก็ผ่านไป ทิ้งไว้เพียงร่องรอยความเสียหาย อันดับเก้า สองปีวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่คนไทยเผชิญ เกือบสองปีที่ไทยต้องเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า มีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อย ราย ติดเชื้อเกือบเกือบ สามหมื่น รายต่อวันก็มี มฤตยูของโรคร้าย พรากชีวิตคนไทยไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ตลกดังค่อมชวนชื่น ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องมาจบชีวิตเพราะโควิด สิบเก้า ร้านนวดผับบาร์สถานบริการถูกล็อกดาวน์ยาว หลายกิจการถึงคราวอวสาน เพราะขาดทุนย่อยยับ ข้อมูลจากสภาพัฒน์ไตรมาสสาม คนไทยตกงานพุ่ง แปดจุดเจ็ด แสนคน รัฐบาลเดินหน้าหวังฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ท่ามกลางปมดราม่าวัคซีนเต็มแขน หนึ่งพฤศจิกายนน่านฟ้าเริ่มเปิด เพราะรัฐเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หวังฟื้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว กลับต้องเผชิญหน้ากับโควิดโอมิครอน ที่มาระบาดซ้ำ ตอกย้ำว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆ ยังจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนาน อันดับแปด กระแสแม่น้ำหนึ่งฟีเวอร์ สร้างความฮือฮาให้กับวงการหวย ไม่มีใครไม่รู้จักแม่น้ำหนึ่ง เซียนใบ้หวยคนดังในโลกออนไลน์ จากการไลฟ์สดจุดเลขธูปปู่ ทำให้บรรดาเหล่าโอตะของแม่น้ำหนึ่ง สมหวังมุ่งมา่ปรารถนามานักต่อนัก ถูกติดต่อกัน แปด งวด ก่อนถูกตำรวจตามรวบได้ถึงบ้าน เพราะเข้าข่ายชักชวนเล่นการพนัน จนถูกศาลตัดสินจำคุก หนึ่งปีหกเดือน ปรับ สองพันห้าร้อย บาท รอลงอาญาไว้สองปี เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแม่น้ำหนึ่งไม่จบหลังเลิกรากับสามีไม่นานก็ถูกสาวรายหนึ่งยื่นฟ้องหย่าคดีแย่งสามีต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนครราชสีมาเรียกค่าเสียหาย สามแสน บาทซึ่งประเด็นนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของศาล อันดับเจ็ดวิกฤตการเมืองสู่สมรภูมิดินแดง เป็นผลพวงต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนไหวกดดันการทำงานของรัฐบาลผสมรวมกับที่รัฐสภาความร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนตลอดจนการควบคุมตัวแกนนำมวลชนคนสามนิ้วองศาทางการเมืองไทยค่อยๆประทุขึ้นนำไปสู่การใช้รถจีโน่สลายการชุมนุมหลายจุดในพื้นที่กทม กระทั่ง เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมที่แยกดินแดงหมุดหมายของกลุ่มผู้ชุมนุมคือบ้านพักนายกในกรมทหารราบที่หนึ่งจนมีการปะทะกันขึ้นระหว่างมวลชนและตำรวจ จากนั้น สิบสาม สิงหาคมลูกนัดอดีตแกนนำกปปส.ได้ออกมาร่วมเคลื่อนไหวและถูกกระสุนปริศนายิงจนตาขวาบอดเกิดปรากฏการณ์กลุ่มทะลุแก๊สนัดชุมนุมกันทุกเย็นที่แยกดินแดงนำไปสู่การปะทะได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายร้อนไปถึงชาวแฟลตดินแดงอยู่อย่างหวาดผวาจากเสียงประทัดกระสุนยางและการยิงแก๊สน้ำตา อันดับหกปลดฟ้าผ่าสองรมชรอยร้าวพลังประชารัฐ เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลควันหลงศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและคณะรัฐมนตรีไม่กี่วันพลเอกประยุทธ์มีคำสั่งปลดสองรัฐมนตรีช่วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าและนางนฤมลพินโยสินวัฒน์ขุนพลคู่กายบิ๊กป้อมแบบไม่บอกพี่ใหญ่แม้แต่คำเดียวท่ามกลางความสั่นคลอนในมุ้งพลังประชารัฐที่ต้องการเขี่ยร้อยเอกธรรมนัสพ้นเลขาธิการพรรคจนทำให้เจ้าตัวถอดใจพร้อมลาออกเพื่อไปตั้งพรรคใหม่จนบิ๊กป้อมต้องออกมายาศึกขู่จะลาออกถ้ายังกัดกันไม่เลิกคอการเมืองต่างจับจ้องไปถึงความสัมพันธ์ของพี่น้องสามปอว่ายังเหนียวแน่นหรือไม่แต่ทั้งบิ๊กตู่บิ๊กป้อมและบิ๊กป๊อกยืนยันไร้ความขัดแย้งใดๆและชื่อของบิ๊กตู่ก็ยังเป็นแคนดิเดตของพรรคในการเลือกตั้งครั้งหน้าในสนามเลือกตั้งที่ต้องกลับมาใช้กฎกติกาเดิมคือบัตรสองใบเพื่อสู้กับเพื่อไทยที่ได้แม่ทัพคนใหม่เป็นหมอชลน่านศรีแก้วและมีลูกสาวอดีตนายกทักษิณเข้ามาร่วมวงด้วย
อ่านะครับนั่นคืออันดับที่สิบถึงอันดับที่หกนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาตามดูกันต่อครับว่าอันดับที่ห้าจนกระทั่งถึง
ค่ะ อันดับที่หนึ่งอืม
สุดยอดข่าวเด่นอันดับหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือประเด็นอะไรนะครับ
ค่ะ
อืมโหเฉพาะห้าอันดับหลังนี่ก็เข้มข้นแล้วนะ
ค่ะ
ไม่รู้ห้าอันดับแรกวันพรุ่งนี้จะเข้มข้นขนาดไหนนะครับห้าอันดับหลังเนี่ยผมมองว่าการเมืองน่าติดตาม
ค่ะ
ปีหน้ายังมีความเคลื่อนไหวแต่ที่เราต้องเจอแน่ๆคือเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่ยังต้องยังต้องจับตาต่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของอุทกภัยที่ที่มีเกิดขึ้นทุกๆปี
ค่ะ
อืม
นะครับก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันว่าอันดับที่ห้าถึงอันดับที่หนึ่งเนี่ยข่าวเด่นปีหกสี่เป็นอย่างไร
ค่ะ